มาถอนผักชีค่ะทุกคนมันไม่ค่อยโตเนาะ เดี๋ยวเราจะไปเอาไปโรยหน้าบางอย่าง ผลิดอกออกผลแล้วนะคะสำหรับ ต้นพริกของเรา ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโหระพานะคะ ก็สวยงาม นะคะ แต่วันนี้ เดี๋ยวเราจะมาเก็บผักชีก่อน มาถอนผักชีค่ะทุกคนมันไม่ค่อยโตเนาะ เดี๋ยวเราจะไปเอาไปโรยหน้าบางอย่าง
สวัสดีครับ พบกับสวนผักชีวิตวิถีใหม่กันอีกแล้วนะครับ แต่วันนี้เราไม่ได้ปลูกผัก เราจะมาทำข้าวมันไก่ อันนี้คือน้ำจิ้มไก่ครับ พริกขี้หนู แดง พริกขี้หนูเขียว ขิงสับ กระเทียมสับ เต้าเจี้ยวละเอียด น้ำตาลปี๊บ น้ำต้มสุก แล้วก็น้ำส้มสายชูครับ นี่คือเต้าเจี้ยวแบบละเอียด และถ้าใครต้องการให้มีสีสันสวยงาม ก็สามารถใส่ซีอิ๊วดำเพิ่มเติมได้ตามชอบ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่เรากำลังผัดกระเทียม หอมแดง ขิงนะครับ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยพอเริ่มที่จะเหลืองเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะเอาข้าวสารนะครับ ซึ่งเป็นข้าวหอมเก่านะครับ หอมมะลิเก่าลงมาผัดนะครับ ครับ ตอนนี้นะครับกลิ่นขิงกับกระเทียมก็หอมมากแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาข้าวหอมมะลินะครับ ที่เราซาว เรียบร้อยแล้วใส่ลงไปผัดครับ ผัดให้หอมสักประมาณ 2-3 นาทีนะครับ เร่งไฟนิดนึง เริ่มผัดกันแล้ว โอเค หลังจากที่เราผัดมาได้ประมาณ 2-3 นาทีนะครับ สังเกตตัวเม็ดข้าวก็จะเรียงสวยนะครับนะฮะ มันจะเรียงสวย ไฟก็ต้องหรี่แล้วนะครับ หลังจากตรงนี้ไม่งั้นเดี๋ยวข้าวจะไหม้นะครับ นะโอเคผัดเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปใส่ในหม้อหุงข้าวที่เราจะหุงนะครับ ปิดแก๊สได้เลย ตักใส่หม้อครับ แล้วเดี๋ยวจะไปหุงกัน อันนี้ก็เป็นสะโพกไก่นะครับจำนวน3น่องนะครับ นะฮะ มันก็จะต้มให้มัน นุ่มนะครับประมาณ 30 นาทีนะ ส่วนผสมก็จะมีน่องไก่รากผักชี แล้วก็ซุปคนอร์1ก้อนนะครับ เดี๋ยวจะเอาน้ำนี่ครับใส่ไปในหม้อหุงข้าวที่เราจะหุงกัน หลังจากที่ข้าวสุกแล้วนะครับเราก็เอาตะเกียบมาพุ้ยข้าวนิดนึงครับ เอาล่างขึ้นบนนะครับพุ้ยล่างขึ้นบน จะได้สุกทั่วกัน นะครับ
เนื่องจากเป็นผักที่เราปลูกเองนะคะ เราก็จะโรยเยอะนิดนึงนะคะ ส่วนแตงกวาชอบก็ใส่เยอะเลย แล้วก็ตับไก่ก็ซื้อมาต้มเองต่างหากเลยนะคะ
อร่อยล้ำสมคำล่ำลือ